มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ก็ ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางออกมาแล้วนะครับ น่าจะอยู่แถว นวลนครนะครับ อย่างนวลนครวะทีนวนคร <laughs> นะครับผม นี่ก็เป็น บรรยากาศในการเดินทางนะครับ รถหลายหลายพี่น้อง แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกวะนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับผม ใส่ตลาดน้ำพายินอยู่หม่องไหนที่เขาเจ้ามาซื้อไฟนะ ที่เขาเจ้ามาซื้อไฟซื้อไอ้นั่นถึกๆนะ พวกไฟสปอตไลท์ไฟ แอล อี ดี อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ อะไรแต่งอีกนะครับเยอะแยะว่าซั่น แต่ผมก็พอเห็นนะเดียวหรอก โอ้บางฝุ่นสวยครับ ติดดัก ครับผมแซงครับ เรียนแห้งมาได้ขวดเพิ่นดิปิว ก็เดินทางไปรับของกันครับท่านผู้ชม เป็นปูนนะครับจะยังไม่ทราบยี่ห้อว่าเป็นปูนไหน นะครับ งานเฮียเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้รถ อ่าสิบที่ผมนับอยู่ในท่าเรือนะครับก็มีแต่รถพวกผมนะครับก็คือสิบสี่คันนะครับ คือน่าจะเกือบเป็นปูนทั้งหมดเลยนะครับประมาณสิบคันแล้วก็จะมีอ่ารถ รถที่เขาเจ้าบ่แลนปูนกับมีนะครับ กับบ่หลายคันแต่ว่าของของรถพี่น้องกัน กับรถสมบัติทีมนะครับก็จะเป็น ปูนเหมือนกันนะครับมีหลายคันนะครับที่ ที่จะได้ใส่ปูนกลับพรุ่งนี้ก็ต้องไป ลงของพร้อมกันก็ มีคู่แข่งอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ อยากได้แต่วะ นี่ครับ วันนี้ท่าเรือก็ ยึดหมดเลยนะครับโดนรถกาฬสินธุ์สารคามยึดหมดเลย <laughs> นะครับเพราะว่าอย่างว่าที่บ่มีเจ้าอื่นเลยมีเจ้าเดียว ที่ลงของโอ้ครับหน้ากีก้าสวยงามมากครับอีซู ตอนนี้ถึง อ่าตอนนี้ก็จะเรียกแยก บางปะอินตอนนะ วงแหวนบางปะอินครับช่วงนี้ นะครับขึ้นนี่ก็จะเป็นสายเหนือนะครับไปนี่ นครสวรรค์อยุธยานี่ครับไปนี่สายเหนือ ถ้าจะไปวงแหวนตะวันตกก็ฉีกซ้ายออกไป นะครับ รถผมกินยางข้างซ้ายแล้วท่านผู้ชม โอ้ยเป็นอย่างน้อยนี่เนาะ ขนส่งหรือเปล่า กรมทางหลวง อะไรเนี่ยไม่กระจก ตำด่ากันเราเบรกเรากระจกเตกตกรถเห็นบ่ว่างั้นน่ะ รถแล่นกระจกอ่ะ โอ้ดีนะที่มือนี้มันเป็นวันหยุดนะครับรถเลยเป็นโล่งๆปกติแล้วเส้นนี้จะแบบไม่ต้องสืบเลยแม่นบ่ครับ รถติดบ่ครับนะครับ วงแหวนที่จะวนออกไป ไปทางบางบัวทองอ่ะนะครับ ติดติด นี่ครับผม ถ่ายภาพบรรยากาศ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับขับรถล่องมันก็ไม่เบื่ออย่างนี้แหละครับคือมันได้เห็นแบบ สิ่งแนวแปลกใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อันตรายครับ อันตรายกับเพื่อนร่วมทาง นะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับการขับรถขับลา เอ้ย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 อย่าฝ่าออกมาได้พอไอ้ <laughs> เขาต้องเราต้องแบบ ระวังเราแล้วก็ระวังเขาอีกนะครับ เขาบอกมาส้นเขาเขาบอกมาส้นเขาครับ เพราะฉะนั้นมัน อุบัติเหตุมัน อันตรายนะครับ ในความคิดผมนะผมว่าอันตรายอยู่นะรถล่อง เป็นไปได้ก็อยากอยู่บ้านอยู่ซองไปแล้วเนาะแต่มันมันเลือกไม่ได้ครับ อยู่บ้านที่ซื้อก็ได้ไม่ต้องเห็นอย่างแต่ว่านะครับ แต่ว่าปากต้องไม่กินเนี่ยผมอยากได้เนี่ย รถหกล้อน้อยไหม คันละแสนกว่าบาทนี่นะเป็นรถไถก็ได้ให้ผมนะผู้ใดเห็นนะ นะครับ เอาแต่หัวคัสซีก็ได้ คันละเจ็ดแปดหมื่นเอ้ยเอารุ่นใดก็ได้ว่าได้เป็นหกล้อ ส่งมาให้เบิ่งหน่อยเด้อ คันละจากเจ็ดแปดหมื่นเนี่ย ผมจะไปทำเทรลเลอร์รถเกี่ยวไหม อ่า นั่นแหละครับพวก เอ็น พี อาร์ อะไรนะร้อยร้อยสิบป่ะ ร้อยสิบ ร้อยสิบห้าอะไรประมาณนี้โอ้ร้อยสิบห้านี่ก็ถือว่าใหญ่ป่ะครับเด้ เอาร้อยสิบก็ได้ หรือไม่ก็ เครื่องเท่าไหร่เครื่องแปดห้าป่ะเครื่องแปดสิบป่ะ พวกรถเก่าๆไปครับพวก รถรุ่นเก่านะที่เขาเจ้าไอ้ ที่เขาเจ้าใส่ไอ้ ไอ้แบบเขาเอื้นเนี่ยหัวจัมโบ้หัวแตงโมหัวจัมโบ้อะไรประมาณนี้แต่หัวยาวไม่เอานะหัวยาวผมขับบ่เป็น <laughs> ผมยาวผมขับบ่เป็นครับ ของหัวตัดนี่แหละ ก็จะเอามาเฮ็ดเป็นเทรลเลอร์รถเกี่ยวสนิใส่ยางเจ็ดร้อยเนี่ยนะ เฮ็ดตำๆไว้ ผมว่ามันดีกว่าอ่าพวกอะไรนะ ไอ้เทรลเลอร์รถเกี่ยวไหมผมว่ามันดีกว่าหมู่นั่นเลย บ่ได้ไปลากมาหลายหลายอันหลายอย่างมารวยกวยกว่าง แม่นบ่ ในความคิดผมว่านะครับถ้าได้ก็ดีนะครับแต่บ่มีเงินซื้อนี่แล้วปัญหามันนะ เอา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  เจ้าบ่เบิ่งไฟเลี้ยวเลยเดี๋ยวว่าพ่อใหญ่นี่แหม อึดหลาย โอ้ยแซงซ้ายเลยครับท่านผู้ชม แซงซ้ายเลยจวดๆเลย ก็ แถวนี้ก็น่าจะเรียกเขาเรียกยังไง วังน้อยบ่กำลังจะเข้าวังน้อยนะครับ อ่าเป็นแดแซงซ้ายเลยครับแซงซ้าย แซงซ้ายแล้วก็ปาดขวาเลยครับ วันปาดเนี่ยก็กับเบิ้งมองปลอดภัยหลายมันหวีดก้อนผู้ลาพูดถึงก็ได้ <laughs> ว่ามันมาไปปาดหน้าเขานะครับ วันนี้ขากลับบ้านจะเยอะเพราะว่ามันเป็นวันหยุด แม่นบ่ วันนี้กลับบ้านน่าจะเยอะช่วง ขึ้นเขาน่าจะติดนะผมว่านะมื้อนี้นะ อากาศร้อนครับข้างนอกครับดีนะที่ผมทำแอร์มาใหม่แอร์เก่ามันมันก็ มันก็เย็นดีอยู่นะครับ แต่ถามว่า มันตันแล้วนะ แผงมันล่มครับพี่น้องแผง แผงตู้แอร์นั่นน่ะมันล้ม พอมันล่มมานี่มันเลยให้อากาศบ่ได้วะอากาศลวงบ่ได้มันก็เลยเป็นบ่ค่อยเย็น นะครับต้องเปลี่ยนหมอใหม่ สงสัยตอนเอาไปล้างญี่ปุ่นก็เจ้าฉีดน้ำใส่แห้งว่ะ มันเลยแผงมันเลยล่มว่ะผมก็บ่รู้กันล่ะ แต่นี่ก็ล้างมากับพ่อแก้ไขไปก่อนครับ ดีกว่าเขาไปล้างแพงๆ อันนี้ล้างบ่แพงครับล้าง เจ้าบาท เก้าร้อย นะครับแต่ว่าผมเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซื้อมันเลยเบิดหลาย ใส่ไฟนะครับผมผมใส่ไฟ ไฟเห็น นี่ยังล่ะ ไฟไฟถอยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แต่ไฟไฟถอยนะครับ นี่ไงสวิตช์เห็นมาเพิ่มเป็นวะเป็นสองตัว นี่ครับ สองตัวละ เอ็ดตัดเอา ความจำเต็มแล้วครับท่านผู้ชมตายแล้ว ความจำโทรศัพท์เต็มแล้วไม่รู้ที่เห็นยังไงผู้บาท นะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม นะครับ ความเร็วที่ใช้นะครับเจ็ดสิบห้า ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ ก็ จักที่คลิปยังไงเบื้องแล้วล่ะพี่น้องเลยนะครับคลิปอันใดดีอันใดว่านั่นว่านี่กับผมก็แนะนำไปเบิดแล้วล่ะ <laughs> ก็สิแนะนำแต่อันเก่าแหละที่ว่าไอ้ฟังไม่ดอกนะครับ ไอ้เบรกครับเบรก ขับรถใหญ่นี่ต้องตานี่ต้องดูไกลๆนะครับวันว่าเบิ้งอยู่รอนี่บ่แม่นนะ ดูเบิ้งพูนฝากสะพานไปพุ่น ดูใกล้ดูไกลดูใกล้ดูไกลบ้าง แล้วก็วิ่งรถเร็วๆเนี่ย ต้องต้องดูไกลๆไว้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ <laughs>